สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันนะคะ กับสาวอรเลขเด็ดนะคะ กับแนวทางหวยฮานอยมัดรวมสี่หน่วยนะคะ ในงวดของวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนเจ็ดนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะพี่ๆก่อนไปรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ชื่นชอบแนวทางแล้วค่อยตามนะคะ พี่ๆเมื่อวานนี้เข้า สี่เจ็ด นะคะ พี่ๆ สี่เจ็ด นี่เขามาในฮานอยรอบ วี ไอ พี นะคะ มาในตัวกลับนะคะ พี่ๆท่านใดมารับชมเนาะตัวเด่นน้องเอสมาทั้งสามตัวนะคะ วิ่งรุ่ดเม็ดเดียวที่หนึ่งนะคะ เมื่อวานนี้หนึ่งนี่เข้ามาแปดหนึ่งนะคะ น้องเอสจอบหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดนะคะ พี่ๆดูไม่มีหนึ่งแปดนะคะ เสียดายเนาะสำหรับท่านใดไม่ชอบตัวเจาะเอาตัวเด่นไปเป็นแนวทางได้นะคะ เมื่อวานนี้เข้าคู่หนึ่งนะคะ สี่เจ็ด นะคะ มาในตัวเน้น เดี๋ยวมารับชมแนวทางวันนี้ต่อนะคะ ย้ำนะคะว่าไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะพี่ๆว่าน้องแอดให้ตัวไหนนะคะ ในวันนี้นะคะ เด่นไปที่สามห้า แล้วก็สี่นะคะ พี่ๆวิ่งรูดเม็ดเดียวที่ห้านะคะ ท่านใดชื่นชอบก็ตามได้นะคะ ชุดเน้นนะคะ ชุดเน้นมีหกคู่นะคะ ก็ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะ พี่ๆถ้ามีเสียงแทรกเนาะ เน้นไปที่ ห้าสาม ห้าสี่ แล้วก็ ห้าหก สามสอง สามสี่ สามแปดนะคะ พี่ๆชุดเน้นกันนะคะ กันไปที่ ห้า ห้าสอง แล้วก็ สาม สามหก แล้วก็ ห้าแปดนะคะ พี่ๆตัวกันนะคะ ตัวกันมีสามคู่ ห้าสอง สามหก ห้าแปดนะคะ สามตัวเม็ดเดียววันนี้นะคะ สามตัวเม็ดเดียววันนี้น้องเอสให้นะคะ สามตัววันนี้น้องเอสให้เม็ดเดียวไปที่ สาม ห้า สี่นะคะ พี่ๆเม็ดเดียวสามห้าสี่นะคะ ท่านใดชอบก็อย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะ ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะ พี่ๆเนาะน้องเอสกราบขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ ชื่นชอบแนวทางแล้วค่อยตามนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆนะคะสำหรับฮานอยวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ